3 เหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงคนเป็นสิวถึงชอบใช้เชอนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยตัวเชอเนี่ยจุดเด่นเขาเลยนะที่แบบใช้แล้วหลาย ๆ คนชอบนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ซึ่งตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่มันไม่มีน้ำมันนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นน้ำน้ำแล้วมันดียังไงมันดีตรงที่เวลาเราใช้แล้วอะสิวมันจะแบบเหมือนหน้ามันจะไม่ค่อยมันนะเพราะคนที่มีปัญหาผิวมันหลายครั้งนะคะ เกิดจากการใช้ครีมที่มันค่อนข้างมี oil ในตัวค่ะ แล้วมันก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดการหน้ามัน แล้วก็สิวมันก็จะยุบช้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของเนื้อเซรั่มซึ่งมันจะซึมไวคุมความมันนะคะ มันก็เลยทำให้คนเป็นสิวค่อนข้างจะเหมาะนะคะ แล้วเขาไม่พอเนาะ อย่างที่สองนะคือพอเราที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราไปใช้ ตัวที่มันทำให้เกิดความมันนะคะมันจะกระตุ้นทำให้เกิดสิวอักเสบถูกไหมแต่พวกนี้มันไม่ใช่เนาะมันก็จะซึมไวมากกว่านะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำหอมนะคะ oil free เขาจะเขียนเลย ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ non comedogenic นะคะก็คือไม่ก่อให้เกิดสิว แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีน้ำหอม บางคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะชอบแพ้น้ำหอม สังเกตเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นเยอะนะคะ ตัวนี้กลิ่นจะไม่ค่อยเยอะเลยนะ ไหนมาดูนะ ตัวนี้คือตัว T-Zone นะคะ ใช้ได้ทั่วหน้านะ จะเน้นคุมมันเป็นหลัก ตัวนี้เป็นตัว first ตัวแรกเลยของเชอสำหรับคนเป็นสิว ตัวที่2นะคะก็คือ Miracle Essence ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เป็นสิวอักเสบนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเชอนะคะ ก็คือจะเป็น natural product นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือมันจะไม่ค่อยมีตัวที่เป็นฤทธิ์มียาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้กับยาทั่วไปได้ เช่นยาฆ่าเชื้อสิวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างบางคนเป็นหนองเยอะใช่ไหมเอาไม่อยู่เนาะ ก็อาจจะใช้ตัว Miracle Essence เสริมเข้าไปได้คู่กับยาฆ่าเชื้อได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ค่อยถูกกับยาอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้แบบนี้ดูหรือไม่ค่อยชอบยานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเซรั่มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับแต้มลงหลังจากที่เราใช้ T-Zone แล้วเราใช้ Essence นะคะ แต้มเฉพาะจุดไปเลย ก็คือบริเวณที่เป็นสิวหนองสิวอักเสบ ตัวนี้มันจะมีตัวสารสกัดมังคุดที่ช่วยลดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ค่อนข้างจะ natural นิดนึง ส่วนตัวนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวรอยดำหรือว่าฝ้ากระก็สามารถใช้ได้นะ ก็คือตัว Lemon Skin นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเซรั่มอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาสิวแล้วก็เป็นรอยสิวหลังจากที่เป็นสิวแล้วใช่ไหมเราก็กลัวสิวเกิดใหม่ด้วยนะคะ ตัวเลมอนนะคะ เนื้อจะมีความหนืดกว่านิดนึงเห็นไหม ไหลลงช้าๆนะคะ ตัวนี้จะมีไฮยาลูรอนใส่เข้าไปด้วย เพราะว่าต้องการจะเติมพวกแบบรอยหลุมสิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระแล้วก็ติดผิวดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับแบบสิวเริ่มหายละ แต่ยังมีรอยดำอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้คู่กันได้หมดเลยทั้งเซตนะ ก็คือตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวเลยล่ะ ตาลว่านะเหมาะเลยอะ่ะ แล้วก็มีปัญหาผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ได้สำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ ยังไงก็ลองดูนะ